โจทย์บอกว่าจงหาแรงปฏิกิริยาที่จุด A จะเห็นว่าโจทย์เนี่ยให้รูปคานของเรามาเป็นแบบ cantilever beam เนาะ ซึ่งจะมีจุด A เนี่ยเป็น fixed support แล้วก็ปลายคานของเราก็จะรับโมเมนต์ขนาด 12 กิโลนิวตันคูณเมตร ทิศทวนเข็ม แล้วก็บนคานของเราก็จะมีแรงกระจายตัวนี้ ขนาด 2 กิโลนิวตันต่อเมตร กระทำเป็นระยะ 3 เมตร เราจะมาแปลงแรงกระจายของเราให้กลายเป็น point load ก่อนนะ โดย point load เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟแรงกระจาย จะได้ว่า point load ของเรามีค่าเท่ากับ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 กิโลนิวตัน แบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมา free body เพื่อหา reaction ที่จุด A กันนะ มาดูที่จุด A นะ จุด A เนี่ย reaction ของมันก็จะมี 3 อย่างนะ ก็คือแรงตามแนวแกน AY AX แบบนี้นะ แล้วก็จะมีโมเมนต์ต้านการบิดแบบนี้ ทีนี้ point load ของเราเนี่ยมันคือ 6 กิโลนิวตันถูกไหม แล้วมันกระทำที่ตรงไหนล่ะ เราก็มาดูรูปนะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหม point load เนี่ยมันจะกระทำที่กึ่งกลางของสี่เหลี่ยม แสดงว่าระยะตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งของ 3 ก็คือ 1.5 กับ 1.5 เนาะเราก็จะมาหา reaction sigma fx เท่ากับ 0 เราจะได้ว่า ax เนี่ยเท่ากับ 0 ด้วย ต่อมา sigma fy เท่ากับ 0 จะได้ว่า ay ลบ 6 เท่ากับ 0 ay ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 6 กิโลนิวตัน ทีนี้เราก็จะมา take โมเมนต์รอบจุด B นะ เพื่อหาโมเมนต์สีเขียวของเรา sigma ma เท่ากับ 0 โดยจะกำหนดให้ทิศทวนเข็มเป็นบวก ก็จะได้ว่าลบ m ใช่ไหม ก็คือโมเมนต์ของเราเนี่ยเป็นทิศตามเข็ม แล้วก็ลบออกด้วย 6 กิโลนิวตัน คูณกับระยะห่างจากจุด A ก็คือ 1.5 แล้วก็บวกกับ 12 กิโลนิวตันเนาะ ตรงปลายคานที่เป็นทิศทวนเข็ม จับเท่ากับ 0 บวกลบเลขกันเนี่ย ก็จะได้ว่าโมเมนต์ของเรานะ มีค่าเท่ากับ 3 กิโลนิวตันคูณเมตร ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาตรวจสอบคำตอบของเรานะว่าถูกต้องไหม โดยถ้าเรากำหนดให้ตรงเนี้ยปลายคานเนี่ยเป็นจุด B ทีนี้เราก็จะมาตรวจสอบคำตอบของเรากันนะว่ามันถูกต้องไหม โดยวิธีการตรวจสอบนะ เราจะให้จุดตรงปลายคานเนี่ยเป็นจุด B ถ้าคำตอบเราถูกต้องเนี่ย พอเรา take โมเมนต์รอบจุด B เนี่ย มันจะต้องมีค่าเท่ากับ 0 นะ เราก็จะมาจัดการ take โมเมนต์รอบจุด B โดยจะให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกเหมือนเดิม ก็มาดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีลบ ay ถูกไหมมันทิศตามเข็ม คูณกับระยะห่างจากจุด B ก็คือ 6 แล้วก็บวกด้วย 6 กิโลนิวตันใช่ไหมระยะห่างจุด B ก็คือ 4.5 แล้วก็ลบด้วยโมเมนต์สีเขียวของเราเนาะที่เป็นโมเมนต์ตามเข็ม แล้วก็บวกกับ 12 กิโลนิวตันปลายคาน แทนค่า ay เนี่ยเป็น 6 แล้วก็แทนค่าโมเมนต์เราเป็น 3 เราก็จะได้ว่าโมเมนต์รอบจุด B นะ มีค่าเท่ากับ 0 กิโลนิวตันคูณเมตร แสดงว่าคำตอบที่เราคิดมาเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะ